แบบเสนอผลงานนวัตกรรม หนึ่งครูกศนหนึ่งนวัตกรรม สกรอำเภอยางตลาด สำนักงานสกรจังหวัดกาฬสินธุ์ ชื่อผลงาน การจัดการเรียนการสอน On line On air โดยใช้ Platform Google meet ผู้เสนอผลงาน นายเอกรัตน์ ภูบุตตะ ครู กศนตำบล กศนตำบลนาเชือก จัดการเรียนการสอนรูปแบบพบกลุ่มทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี จากการจัดกระบวนการการเรียนการสอนพบว่านักศึกษาตำบลนาเชือกแบ่งออกเป็นสามกลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง นักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่และสามารถมาเรียนพบกลุ่มได้ตามปกติ กลุ่มที่สอง นักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่แต่ไม่สามารถพบกลุ่มได้ กลุ่มที่สาม นักศึกษาที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่และไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ โดยนักศึกษากลุ่มที่หนึ่งได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบพบกลุ่ม onsite ที่กศนตำบล นักศึกษากลุ่มที่สองไม่สามารถมาพบกลุ่มได้แต่อยู่ในพื้นที่ ครูได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand คือส่งใบงานถึงบ้าน และกลุ่มที่สามนักศึกษาที่อยู่นอกพื้นที่และไม่สามารถพบกลุ่มได้เนื่องจากทำงานต่างจังหวัดหรือย้ายถิ่นฐานหรือย้ายที่ทำงานกศนตำบลนาเชือกจึงได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ให้กับนักศึกษากลุ่มที่สามเพื่อให้ได้เข้าถึงการจัดการเรียนการสอนของกศนตำบลนาเชือกกศนตำบลนาเชือกจึงได้คิดหาวิธีการเพื่อให้นักศึกษากลุ่มนี้ได้เข้าถึงการศึกษาและไม่พลาดโอกาสในการเรียนการสอนจึงได้นำ Platform Google meet มาประยุกต์ใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมยุคดิจิทัลมาปรับปรุงและประยุกต์ใช้เพื่อตอบโจทย์สำหรับนักศึกษาที่เข้าถึงสื่อมัลติมีเดียและมีเครื่องมือสื่อสารสมาร์ทโฟนทำให้นักศึกษาไม่พลาดโอกาสทางการเรียนรู้ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารกิจกรรมกศนการสอบกลางภาคและสอบปลายภาค กลุ่มเป้าหมายคือนักศึกษาระดับม.ปลายสิบคนและนักศึกษาระดับม.ต้นจำนวนห้าคนรวมนักศึกษาทั้งสองระดับเป็นกลุ่มเป้าหมายในการเรียนออนไลน์โดย Platform Google meet นี้รวมทั้งหมดสิบห้าคนกศนตำบลนาเชือกจึงได้จัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอน On line On air มาแก้ไขปัญหาสำหรับนักศึกษากลุ่มนี้